สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตกฎหมายแรงงานใหม่ของเกาหลีนะคะ แรงงานเรียนที่หรือที่เรียกว่าแรงงานซื่อสัตย์ค่ะ มีกฎหมายใหม่ออกมาดังต่อไปนี้นะคะ คือ 1. แรงงานทำงานครบ 4 ปี 10 เดือน ก่อนกลับต่อสัญญาจ้างเรียนที่แล้ว กลับมาพักเพียง 1 เดือนค่ะ ก็สามารถกลับไปทำงานต่อที่ประเทศเกาหลีได้ ซึ่งกฎหมายเก่าจะต้องพักถึง 3 เดือนนะคะ 2. ค่ะ แรงงานทำงานครบ 4 ปี 10 เดือน แม้เคยย้ายงานก่อนกลับ ก็สามารถต่อสัญญาจ้างเรียนที่ได้ แต่ว่าห้ามย้ายข้ามสายงานค่ะ ซึ่งกฎหมายเก่าค่ะ บอกว่าผู้ที่เคยย้ายงานไม่สามารถต่อสัญญาจ้างเรียนที่ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ แรงงานออกจากงานที่โดยไม่ใช่ความผิดของแรงงาน เช่น ถูกคุกคามทางเพศ สามารถต่อสัญญาจ้างเรียนที่ได้ค่ะ ซึ่งกฎหมายข้อนี้ค่ะ อันเก่าจะไม่มีนะคะ อันนี้จะเป็นกฎหมายใหม่ เป็นผลดีต่อแรงงานที่จะกลับไปทำงานโรงงานเดิมนะคะ แล้วก็นายจ้างก็ยังได้ลูกจ้างที่มีความชำนาญค่ะ กลับไปทำงานอย่างรวดเร็วได้ค่ะ ซึ่งกฎหมายข้อนี้นะคะ มีผลบังคับใช้เริ่มที่ 14 ตุลา 2564 เลยนะคะ